อะไรคือ 8 สิ่งสำคัญที่จะทำให้องค์กรและคนในทีมของพวกเราเนี่ยครับสามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวของพวกเราเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้าและเจ้าของเพจ thinkต่างนั่นเองนะฮะวันนี้เรื่องที่จะเอามาชวนคุยกันละกันเนาะก็เป็นเกี่ยวกับ8สิ่งสำคัญครับที่จะทำให้คนในองค์กรหรือแม้กระทั่งตัว พวกเราเองเนี่ยนะสามารถที่จะตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ภาษาอังกฤษคือ agile นั่นเองนะครับทีนี้ทำไมถึงคุยเรื่องนี้นะก็จริงๆต้องย้อนกลับไปว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยเทมก็เชื่อว่าทุกคนคงเห็นกันมากขึ้นแล้วจริงๆนะครับว่าสภาพแวดล้อมทั้งในด้านของการแข่งขันทางธุรกิจการทำงานไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนอะฮะมันก็จะเกิดความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความไม่แน่นอนมันสูงขึ้นนะครับก็เลยเป็นสิ่งสำคัญว่าตัวองค์กรหรือว่าตัวทีมงานเนี่ยก็ต้องมีวิธีคิดนะมีกระบวนการหรือว่ามีเครื่องมือที่เอามาใช้นะครับเพื่อทำให้ตัวพวกเราเองเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะต่อสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปรอบตัวเนี่ยให้ได้ไวที่สุดนะไม่งั้นถ้าเราเปลี่ยนช้าเนี่ยเราอาจจะพ่ายแพ้หรือว่า ธุรกิจของเราอาจจะมีปัญหาไปเลยก็ได้นะครับก็เลยเป็นที่มาว่า ไหนๆกำลังจะจบปีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่ามันก็น่าจะเท่าที่มีวิเคราะห์กันมาเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะหนักหนาพอสมควรเลยทีเดียวนะก็เลยคิดว่างั้นเอาเรื่องนี้มาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะอาจจะเคยคุยเรื่องagileไปหลายรอบแล้วนะครับวันนี้นะครับเรื่องที่ ตัว เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับก็มาจากผลวิจัยแล้วกันนะครับของGallup นะครับก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำระดับโลกอีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งทาง Gallup เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาได้มีการไปศึกษามานะว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญนะฮะที่จะทำให้องค์กรเนี่ยนะมีความสามารถที่มีการปรับตัวนะต่อความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วหรือว่ามี agility นะครับซึ่งทาง Gallup เขาก็เรียกตัวองค์ประกอบทั้ง8ข้อนี้นะครับรวมกันว่า Agile8 เนาะ Agile8 นะครับก็คือ8สิ่งที่ทำให้เกิด Agile นะครับทีนี้เราจะมาดูกันทีละอันแล้วกันว่าอะไรคือ8องค์ประกอบที่ว่านะครับแล้วเราก็ลองคอย โน้ตคอยคิดตามกันไปดูนะว่าเอ้ยเราทำในแต่ละด้านเราเนี้ยได้ดีขึ้นขนาดไหนนะจาก ในปี 2023 แล้วกันเราทำได้ดีหรือเปล่านะครับแล้วเรามีบทเรียนเป็นยังไงแล้วเราจะปรับปรุงเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นในปีหน้าได้ยังไงเพื่อให้เราหรือว่าองค์กรของเราเนี่ยยิ่งตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นมากไปอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีละอันนะอันแรกนะอันที่1เลยนะครับคือเรื่องของ cooperation หรือว่าการทำงานร่วมกัน นะครับ การที่เราจะ ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งสำคัญเลยคืออะไรครับ คือพวกเราต้องมีความ มองว่ามันเป็นงานส่วนรวม มันเป็น ภาพ เป็นปัญหาขององค์กรนะ เป็นภาพที่องค์กรที่ อยากจะต้องแก้ไขไปด้วยกันนะครับ ซึ่งมันไม่มีทางเลยนะที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือว่าคนใดคนเดียวเนี่ยนะครับ ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องที่มันยิ่งที่ในเรื่องที่มันใหญ่ขนาดระดับองค์กร หรือว่าระดับความอยู่รอดของบริษัทได้เนาะทุกคนต้องทำงานร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพราะฉะนั้น cooperation เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ที่เราจะต้องมีการดำเนินการร่วมกันให้ได้เสียก่อนนะครับ ต้องมองงานในภาพรวมนะ พยายามลดเรื่องของ ไซโลเนาะทำยังไงให้เกิดการประสานงานต่อกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มองว่าเอ้ยมันอันไหนเป็น KPI ฉัน KPI เธออะไรขนาดนั้นคือมันก็ต้องมองแหละนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือทำยังไงให้มัน align นะเชื่อมโยงนะครับ KPI เข้าด้วยกัน แล้วตอบสนองต่อเป้าภาพรวมได้ดีขึ้น เพื่อให้มันเกิดการประสานงานกันนะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อกันในทุกๆฝ่ายให้ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องที่1นะ cooperation นะครับถัดมานะครับ องค์ประกอบที่2นะคือ speed of decision making หรือว่าความรวดเร็วในการตัดสินใจนะครับ แน่นอนนะครับยิ่งสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนสูงนะยิ่งตัดสินใจ ไวเท่าไหร่เนี่ยนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้ดีเท่าไหร่เนี่ยนะก็ยิ่งจะก่อให้เกิดimpact นะที่มันเป็นปัญหาเนี่ยที่ลดลงเท่านั้นนะครับ ยิ่งตัดสินใจดีเท่าไหร่ก็ยิ่งปรับตัวได้ไวเท่านั้นถูกไหมตัดสินใจไวเท่าไหร่ก็ปรับตัวได้ไวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องของ speed ในการตัดสินใจเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในยุคที่คุณจะเจอความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนเนี่ยบ่อยๆ มากขึ้น ทีนี้การที่จะทำให้ speed ของ decision making มันเพิ่มขึ้นมันทำได้ยังไงบ้าง นะคือจริงๆก็ถ้าจะอิงก็คงคล้ายกับในข้อแรกแล้วกันแต่ว่าเรื่องของ hierarchy นะในองค์กรเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับทำไงให้ลด hierarchy เหล่านี้ได้มากขึ้นเนาะทำไงให้ ตัว organization มีความ flat มากขึ้นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าให้ ทีมหรืออะไรเงี้ยเป็นคนตัดสินใจในบางเรื่องเองได้ไหมคุณ delegate การตัดสินใจบางอย่างออกมาได้ไหมนะครับอันนี้ก็จะทำให้ speed ของการตัดสินใจ ได้ดีขึ้น แต่ก็เข้าใจอะเนาะว่าในแต่ละ บริบทนะครับหรือว่าแต่ละเรื่องเนี่ยระดับของการตัดสินใจมันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเราลองมาแบ่งให้ดีๆนะครับแล้วดูว่าเรื่องไหนเนี่ยเราปล่อยการตัดสินใจให้มันเกิดขึ้นในหน้างานได้มากขึ้นนะไม่ต้องรวมการตัดสินใจมาเป็นระดับระดับระดับแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วตามไปด้วยนั่นเองนี่คือองค์ประกอบที่2นะครับ speed of decision making นะครับองค์ประกอบที่3ครับ trial tolerance นะครับก็คือ การที่องค์กรเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีความ อดทนหรือว่ามีเผื่อนะมีค่าเผื่อให้กับการ ทดลองนะครับหรือว่าความผิดพลาดต่างๆคือการที่มันอาจจะดูเหมือนย้อนแย้งนิดนึงนะว่าเวลาเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับทีเนี้ยไอการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับมันก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราคงไม่สามารถใช้ท่าเดิมๆในการ ต่อสู้กับมันได้สักทีเดียวเนาะหรือว่าในการที่คุณจะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาในองค์กรเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์เดิมๆที่คุณเจอเนี่ยนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะใช้ playbook แบบเดิมใช้ framework เดิมในการทำงานในการตัดสินใจทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้ framework เดิมได้เนี่ยหมายความว่าปัญหาที่คุณเจอเนี่ยหรือสภาพแวดล้อมความเปลี่ยนแปลงที่คุณเจอมันเป็นแบบเดิมๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับองค์กรที่ สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็ต้องยอมรับที่จะให้เกิดความผิดพลาดได้บ้างนะครับยอมรับให้เกิด เรื่องของ การอะไรล่ะคือพอคุณ delegate การตัดสินใจแล้วอะคือคุณต้องเข้าใจว่ามันคงไม่ได้ตรงเป็นอย่างกับที่ใจคุณต้องการ 100% แน่ๆนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ก็คือสิ่งที่มันจะ ต้องเกิดให้เกิดการยอมรับให้ได้ด้วยนะเรื่องของการยอมรับต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเปิดให้โอกาสให้เกิดการทดลองได้ลงมือทำสิ่งใหม่แก้ปัญหาด้วยวิธีการใหม่ๆแล้วก็รีบเรียนรู้แล้วเอามาปรับปรุงในรอบถัดไปได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบที่3ครับทุกคน ถัดมาครับองค์ประกอบที่4ครับ empowerment นะครับก็คือการที่คุณให้อำนาจกับทีมงานนะหรือว่าคอยทำให้ทีมงานเนี่ยรู้สึกว่าเขามีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองได้มากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนการที่คุณให้อำนาจคนในการตัดสินใจหรือว่าให้เขาได้รู้สึกว่าเอ้ยเขามีความรับผิดชอบนะมีการดูแลงานที่มันมี impact มากขึ้นนะแล้วก็ได้ดูแลในสิ่งที่คิดวิเคราะห์ตัดสินใจด้วยตัวเองได้เนี่ยนะครับก็ยิ่งทำให้แต่ว่ามันก็จะตอบโจทย์เรื่อง speed ด้วยถูกไหมเรื่องของการทำงานร่วมกันอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งที่มันตอบโจทย์ได้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับ พอคุณ empower คนน่ะนะคนน่ะจะได้แสดงศักยภาพออกมามากขึ้นนะครับว่าเขาอ่ะสามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจนะปรับเปลี่ยนเรียนรู้ได้ดีมากขนาดไหนนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยยิ่งเก่งมากขึ้นไปด้วยนะครับนี่คือเรื่องของ empowerment นะครับถัดมาองค์ประกอบที่5นะ5แล้วนะฮะคือ technology adoption นะครับหรือว่าการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในการทำงานหรือว่าในการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจต่างๆหรือแม้กระทั่ง operation ต่างๆนะครับคือแน่นอนแหละว่าเวลาเราใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมเนี่ยคุณจะเพิ่ม efficiency ในการดำเนินการหรือแม้กระทั่งการที่คุณเอาไปแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะมองในแง่ของ internal operation ของคุณเองหรือว่ามองไปยัง external คือมองไปยังการให้บริการลูกค้าการสร้างสินค้าใหม่ให้ลูกค้านะครับหรือว่าการ สร้างเขาเรียกอะไร customer journey ใหม่ๆแล้วกันเนาะ service ใหม่ๆให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ การเอา tech มาใช้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญนะที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็ปรับตัวได้ไวมากขึ้นนะครับก็ลองดูพิจารณาดูนะว่ามี tech อะไรที่มันเหมาะสมนะให้เราได้มีโอกาสลองมาทดลองใช้แล้วก็ลองดูว่ามันในรูปแบบที่เรานำมาใช้หรือว่า use case อะเนาะมันเหมาะสมกับ องค์กรไหมนะมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะซึ่งแน่นอนครับถ้ามันก็มีโอกาสทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เนาะซึ่งมันก็อาจจะสอดคล้องกับข้อที่3ที่ได้เล่าไปคือเรื่องของ trial tolerance ใช่ไหมเรื่องของการยอมรับความผิดพลาดการหมุนไวๆอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาเทคมาใช้ให้เยอะๆนะแล้วก็ลองดูนะครับ ถัดมานะครับข้อที่6นะ6 simplicity นะครับหรือว่าความเรียบง่ายครับทุกคน นะแต่ว่าอะไรที่มันซับซ้อนมันยาก นะยากทั้งการทำความเข้าใจยากทั้งการตัดสินใจยากทั้งการอะไรล่ะสื่อสารนะคือทุกอย่างมันพอมันยากปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันใช้เวลามากขึ้นหมดเลย นะครับอย่าทำอะไรให้มันซับซ้อนจนเกินไปในโลกที่มันไม่มีความไม่แน่นอนเนี่ยนะอะไรที่มันง่ายๆเนี่ยนะพยายามทำความเข้าใจกับมันให้ได้ก่อน proof ในเรื่องที่ง่ายก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าจะวางแผนทุกอย่างอย่างละเอียดเป็นระดับวันระดับอะไรแบบนี้นะแต่ว่าให้มองถึงภาพรวมก่อนนะครับว่าโมเดลทางความคิดมันได้ไหม assumption มันถูกหรือเปล่านะแล้วก็พยายาม อย่าทำอะไรให้มันซับซ้อนมากเพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินการไปได้อย่าง รวดเร็วนะครับยิ่งง่ายยิ่งตัดสินใจได้ดียิ่ง ทดลองได้ไวนะครับยิ่งสื่อสารได้ง่ายทุกอย่างก็จะยิ่งปรับเปลี่ยนได้ไวตามไปด้วยนะครับแล้วพอคุณได้ทดลองแล้วว่ามันใช่แหละมันแบบนี้แหละนะคุณก็ค่อยทำให้มันซับซ้อนมากขึ้นทีหลังก็ได้นะสร้าง standard สร้างอะไรเข้ามารวมให้มันมีความซับซ้อนมีความมั่นคงมากขึ้นก็ไม่สายไปนะครับแต่น่าจะดีกว่าไหมนะครับถ้าอย่าเพิ่งเอาเรื่องพวกนั้นเข้ามาในสิ่งที่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่าคุณยังไม่ได้พิสูจเลยว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันถูกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ถูกต้องเนาะคุณต้อง proof ก่อนว่า assumption นี้มันถูกนะไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ยมันใช่หรือเปล่าถ้ามันใช่คุณค่อยคิดว่าทำไงให้มันดีขึ้นนะทำไงให้ซับซ้อนมากขึ้นอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับนี่คือองค์ประกอบที่6ทุกคนถัดมาครับข้อ7ครับ knowledge sharing นะ knowledge sharing ก็แน่นอนนะทำว่าในยุคที่ พอมันมีความไม่แน่นอนสูงนะครับแต่ละคนเนี่ยยิ่งเราให้ empower ในการทำงานให้กับทุกคนเนาะให้ authority ในการตัดสินใจอย่างเงี้ยนะครับเราจะพบว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีท่าที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกันนึกออกไหมแล้วคุณก็จะพบว่าแต่ละคนเนี่ยนะจะมี lesson learn นะเรื่องที่เรียนรู้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับมีการตกผลึกทางความคิดต่างๆที่ไม่เหมือนกันน่าจะดีกว่าเนาะถ้าเราเอาบทเรียนเหล่านี้นะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละคนแต่ละการตัดสินใจของพวกเขาเนี่ยนะครับเอามาแบ่งปันกันครับทุกคนจะทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็บางทีคุณไม่ต้องไปเดินเหยียบขี้หมาที่มีคนเดินเหยียบมาก่อนหน้าคุณนะนึกออกปะมันน่าจะดีกว่านะถ้ามีคนมาบอกว่าตรงนั้นมีขี้หมาอยู่นะฮะเราน่าจะได้เดินหลบต่อไปได้เลยนะก็การทำ knowledge sharing ระหว่าง คนที่เป็นคนมนุษย์ทำสิ่งใหม่เหล่านี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อาจจะช่วย หาวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกันเสนอแนวคิดบางอย่างได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างมาที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ต่อยอดเข้าด้วยกันได้นั่นเองนะครับนี่คือข้อที่7ครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่8นะคือ innovation focus นะครับหรือว่าการโฟกัสไปที่การสร้างนวัตกรรมแล้วกันนะคือเวลา เราพูดถึงการที่มันความเปลี่ยนแปลงที่มัน เยอะใช่ไหมแล้วก็มีอะไรที่มันไม่แน่นอนสูงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณใช้วิธีคิดเดิมวิธีการเดิมในการแก้ไขปัญหาหรือว่าในการ ที่จะป้องกันธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ได้นะครับมันเลยจำเป็นที่คุณจะต้องหาสิ่งใหม่เข้ามาทำเสมอนะซึ่งคุณก็ต้องโฟกัสในการที่จะ สร้างสิ่งใหม่ให้ควบคู่กันไปด้วยคือผมเข้าใจนะว่าธุรกิจมันมี stage ไม่เหมือนกันเนาะบางธุรกิจเนี่ยก็อยู่ใน stage ที่เพิ่งจะเข้าสู่ธุรกิจของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้ innovation focus ขนาดนั้นคุณอาจจะกำลังขยาย product เดิมของคุณเนี่ยขยายเข้าไปสู่ตลาดให้มากขึ้นกิน market share ให้มากขึ้นอะไรก็ว่าไปนะคือ stage มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าองค์กรคุณอยู่ใน stage ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ mature แล้วหรือว่าค่อนข้างเป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วเงี้ยนะครับ สำคัญมากเลยที่คุณต้องหันมาโฟกัสในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมบ้างนะครับซึ่งการสร้างนวัตกรรมเนี่ยคือมันมีหลายเลเวลมากเลยนะทั้ง internal external นะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าระดับของนวัตกรรมเนี่ยคุณจะสร้างระดับไหนนะระดับเอาจาก core business เดิมนี้นะหรือว่าคุณอาจจะสร้างไปยัง นวัตกรรมระดับใกล้เคียง adjacent หรือว่าคุณอาจจะสร้าง disruptive innovation ไปเลยนะออกจากธุรกิจเดิมลูกค้าเดิมคุณไปเลยก็อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์องค์กรของแต่ละเจ้านะครับแล้วก็รูปแบบที่เลือกมาใช้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องโฟกัสในการสร้างสิ่งใหม่ในการสร้างนวัตกรรมเพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถหาวิธีการใหม่ๆที่เอาตัวรอดจากเกมใหม่ๆนะหรือว่าความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับนี่คือข้อที่8นะเทมสรุปทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ8ข้อนะแล้วเราลองอย่างที่บอกเนาะลองไล่กันดูนะว่าปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ย เรามีองค์ประกอบเหล่านี้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามีเรามี lesson learn อะไรบ้างนะครับ แล้วปี 2024 ถัดไปที่จะถึงเนี่ยนะฮะเราจะพัฒนายังไงให้มันดีขึ้นเนาะนะเดี๋ยวไป recap กันทีละข้อ ข้อที่1นะครับ cooperation นะคุณทำงานร่วมกันได้ดีขนาดไหน อันที่2ครับ speed of decision making ทำไงให้คุณตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ อันที่ 3 trial tolerance นะครับก็คือ การมี tolerance สำหรับการทดลองนะทำสิ่งใหม่นะยอมรับให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็อันที่4เนาะ empowerment นะครับก็คือการให้empower คนในการทำงานนะตัดสินใจต่างๆได้นะครับ อันที่ 5 ครับ tech adoption เนาะลองใช้ tech ใหม่ๆ เข้ามาในการทำงานนะในการสร้างสิ่งใหม่มากขนาดไหนนะครับ อันที่ 6 simplicity นะครับความเรียบง่ายเนาะทุกอย่างเริ่มจากความเรียบง่ายก่อนเสมอนะครับ อันที่ 7 knowledge sharing นะเราได้มีการทำการแชร์เรื่องของความรู้ที่เกิดขึ้นนะในแต่ละคนมากน้อยขนาดไหนนะครับ และข้อสุดท้ายครับ innovation focus นะครับ focus ไปที่การสร้างนวัตกรรมนั่นเองนะครับ เราลองไล่ดูแล้วกันเนาะ8ข้อนี้นะ ก็หวังว่าเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการที่จะทำให้เราเนี่ยวางแผนแล้วก็เตรียมตัวรับสำหรับปี 2024 ที่จะมาถึงนี้ได้อย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เข้าใจว่าถ้าตัวที่จะพอดแคสต์ในตอนนี้นะน่าจะออกในวันคริสต์มาสนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอ Merry Christmas ทุกคนนะครับ แล้วก็ในน่าจะเป็นตอนปิดสุดท้ายแล้วนะของปี 2023 นี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีเนี่ยในช่วงต้นปี 2024 เลยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขนะกับวันหยุดนะครับ เดินทางไปไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดปี 2023 เนาะก็เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นปีที่มีความลำบากสักหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ปีหน้าเนี่ยนะเราจะต้องทำสิ่งต่างได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆเนี่ยจะรอทุกคนอยู่แน่นอนนะครับ ยังไงก็พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ น่าจะเอาบทเรียนสำคัญที่ได้ในปีจากปี 2023 เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะว่าเราเรียนรู้อะไรนะครับ แล้วก็คงเอาไป ดูว่าปีหน้าจะใครมี feedback อะไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะ จะดีมากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมจะได้เอาไปปรับในปีหน้าด้วยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปนะก็ขอฝากหนังสือของตัวเองครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ หนังสือที่จะชวนทุกคนที่ทำงานหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตาครับกลับมาเพื่อตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานหนักสมัยฮะแล้วทุกคนจะเข้าใจครับว่าไม่ต้องทำงานหนักจนจะเป็นบ้า ก็ก้าวหน้าในชีวิตได้นะครับ หาที่ร้าน ซีเอ็ด Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับ วันนี้ก็ จากกันไปเท่านี้นะฮะสุดท้ายเหมือนเดิม ขอให้ความสุขในการทำงาน และความสำเร็จในแบบที่ต้องการ เป็นของบุคคลทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ